ค่ะสำหรับต่อไปนะคะก็เป็นทีม เค เอส พี นะคะในรุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีจากโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคมนะคะโดยท่านผู้อำนวยการสุภชัยโบราณนะคะที่ส่งทีมเข้าร่วมประกวดในครั้งนี้แล้วก็ขอบคุณไปยังทีมผู้คุณครูผู้ฝึกสอนทุกท่านด้วยนะคะ อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะลมโกกเย็นสบายนะคะลมโกกเย็นสบายนะคะ ก็ผ่านไปแล้วในส่วนของรุ่นไม่เกิน สิบห้า ปีนะคะก็เหลือทีมนี้เป็นทีมสุดท้ายนะคะ
น้องๆพร้อมแล้วส่งสัญญาณให้ ทีมงานด้วยนะคะเราจะได้เปิดให้ค่ะ พร้อมไหมคะ โอเค
We can break it, baby. Rock it, twist it, lock it, baby. All I know is you can't chain me, 'cause I'm gonna break out, gonna, gonna break out now. It, break it, baby. Rock it, twist it, lock it, baby. All I know is you can't chain me, 'cause I'm gonna break out, gonna, gonna break out. 내가 바랐던 세계 위에 보여줘도 돼. 난 지금 on my way. 바꿔버려줘 my everything. 나의 엉망을
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ เค เอส พี จากโรงเรียนเกษตรสมบูรณ์วิทยาคมค่ะ